สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรพัชระจัดโดยโปรโมเตอร์พัชระภูนทานะครับโปรโมเตอร์จากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับจัดมวยดีราคาถูกนะครับวันนี้เก็บค่าดูชั้นสามนี่สามร้อยห้าสิบบาทชั้นสอง เจ็ดร้อยบาทนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินมวยเริ่มแข่งขันก็ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง เล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเว็บกีฬาที่ทันสมัยนะครับถูกใจคอมวยแฟนมวยแล้วก็แฟนกีฬาทุกประเภทนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรพัชระวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรดำดาบเชษสันติบาลชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าดีขวางหน้าดันแทงอาวุธครบเครื่องขยันออกอาวุธครับวันนี้เดินถึงตัวเดินติดติดวันนี้ตีอยู่ครับฟอร์มหลังนี้ก็ไม่ ชนะนะครับไปแพ้น็อกเจเจสอไก่เขี่ยมาเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ลุมพินีนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนน้องโอ ลูกบุญมีมาเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วก็ชนะคะแนนเพชรมหาชนทอพิพัฒน์พงศ์เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้ผมมองว่าทางด้าน เจ้า แสงเทียนจิ๋วนี่น่าจะมาแจ้งเกิดนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ไปต่อคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรบุญชูสิทธิ์เสตูนะครับหรือเพชรบุญชูอสมบูรณ์หรือเพชรบุญชูโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับนักชกจากเชียงรายนะครับซ้อมที่ค่ายมวยโรงเรียนกีฬาลำปางวันนี้เจอทางด้านขวัญชัยตวนเป๋มวยไทยยิมนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับมวยคู่นี้ผมมองว่า ตวนเป๋ครับขวัญชัยตวนเป๋มวยไทยยิมนี่ต้นๆนี่อันตรายแต่ถ้าว่าอันสามอันสี่นี่ เข่าในดีกว่าจับในดีกว่าเหลี่ยมตัวดีกว่าวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่สองในรายการนี้ผมอยากจะให้รองไปที่ทางด้านขวัญชัยตวนเป๋มวยไทยยิมหรือขวัญชัยเกียรติคมสิงห์เก่านะครับฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะน็อก ชดช้อยศักดิ์วินัยมาเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไปชนะ ที เค โอ สี่ สิทธิศักดิ์จานีทัพฟ้าเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ถือว่าฟอร์มก็ยังร้อนแรงครับวันนี้เจอกับมวยเตะขาต่อยหมัด ครับวันนี้ผมมองว่าเพชรบุญชูนี่ต้นๆอันตรายแต่ถ้าอันสามอันสี่นี่ เสร็จขวัญชัยต่วนเป๋มวยไทยยิมแน่นอนนะครับคู่ที่สองในรายการนะครับผมออกไปที่ออกมวยรองไปที่ทางด้านขวัญชัยต่วนเป๋มวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปต่อคู่ที่สามในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิทธิศักดิ์สอประสบโชคนะครับวันนี้เจอทางด้านมงคลชัยอุดเอกบางไทรนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสิทธิศักดิ์สอประสบโชคครับนักชกจากบุรีรัมย์ครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอประสบโชคครับเป็นมวยขวาเข้าในล็อกตีเข้าในอาชีพเข้าในยัดไส้ครับยี่ห้อสอประสบโชคนี้เข้าในยัดไส้ครับต้นตำรับเลยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงต่อยหมัดฟันศอกมีครบเครื่องมั่นคงกว่านะครับไปปลายดีกว่าฟอร์มหลังนี่ไปแพ้คะแนนกันสิทธินายกโมดที่ทุ่งสง ที่ราชดำเนินนะครับเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาแล้วก็ไปชนะน็อกมนดำโรงเรียนกีฬาโคราชเมื่อวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกพยะพยับน้อยต่อชัยวัฒน์เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับถือว่าฟอร์มหลังก็ไม่ธรรมดานะครับสามในรายการนี้ผมออกไปที่ทางด้านสิทธิศักดิ์สอประสบโชคนะครับ เป็นมวยเข่าในอาชีพวันนี้ตีอยู่ครับแล้วไปต่อคู่ที่สี่ในรายการนะครับคู่ที่สี่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านสตอเพชรพัชระอาคาเดมี่หรือสตอสิทธิ์ครูอินนะครับวันนี้เจอทางด้านฟ้าประธานแทนเทเลคอมบ็อกซิ่งยิมหรือฟ้าประธานเกียรติทรงเดชเก่านะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสตอเพชรพัชระอาคาเดมี่ครับมวยเข่าอาชีพเข่าในยัดไส้เกาะติดคิดตังครับแม้ว่าฟอร์มหลังนี้จะไปสะดุดครับพลิกแพ้นอกให้กับทางด้านอนันตชัยคิตตี้มวยไทยเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวทีมวยอ้อมน้อยก็ทำไว้ได้ดีนะครับพลิกไปพลิกมาแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ชนะคะแนนเดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยราชดำเนิน ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนเดอะแชมป์เพชรรุ่งเรืองเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยราชดำเนิน มองว่าวันนี้ผมมองว่าฟ้าประธานแทนเทเลคอมนี่ลำบากครับ เจอมวยเข่าในอาชีพเข่าในยัดไส้อย่างสตอครับ เล็กจิ๋วพริกขี้หนูครับ วันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสตอเพชรพัชระอาคาเดมี่นะครับ คู่ที่สี่ในรายการออกไปห้าดาวครับ จัดไปให้เสียครับ วันนี้เกิดแน่นอนครับ และเป็นตอนคู่ที่ห้าในรายการครับ ซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองนะครับ หรือเก่งกาจเพชรเตาถ่าน หรือเก่งกาจโลเย่นไทยเลสซิเดนต์นะครับ นักชกจากเมืองหนองคาย แต่ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ชลบุรี ค่ายเพชรรุ่งเรือง วันนี้เจอทางด้านซุปเปอร์แบ็กสอสอต้อยแปดริ้ว หรือซุปเปอร์แบ็กต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์แปดริ้วนะครับ เป็นมวยเก่าเก๋าเกม แต่เสียเปรียบรูปร่าง มวยคู่ที่ห้าในรายการซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้ ผมออกไปที่ทางด้านเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองครับ สูงใหญ่ยาวครับกำลังสดกำลังห้าว ความมั่นใจสูงครับ ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ไปชนะน็อกชาละวันเงาะบางกะปิ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยราชดำเนินที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไปชนะคะแนนสิงห์สยามเจ๊น้องฟาร์มงัวลำพูนนะครับ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ก็ไปแพ้เดือนกอกรรมนาถเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ วันนี้ผมมองว่าเจอซุปเปอร์แบ็กสอสอต้อยแปดริ้วนี่ต้นๆอาจจะแข็งแกร่งแข็งแรงครับ แต่ถ้าว่าอันสามอันสี่นี่ครับ โดนเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองอาศัยความใหญ่ความผิว ความเป็นมวย และก็ความเป็นมวยเข่าตีอยู่ครับ คู่ที่ห้าในรายการซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้ ผมออกไปที่ทางด้านเก่งกาจเพชรรุ่งเรืองนะครับ จัดไปให้เสียให้ไปอีกห้าดาวครับ คู่ที่ห้าในรายการออกเก่งกาจ เพชรรุ่งเรืองห้าดาวนะครับ และไปตอนคู่ที่หกในรายการซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรทวีข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้นะครับ หรือเพชรทวีสอพงษ์อมรนะครับ นักชกจากเมืองสงขลานะครับ วันนี้เจอทางด้าน เก้าพัน ล้าน พี เค แสนชัย มวยไทยยิม หรือ เก้า ล้านสิทธิ์บุญมีนะครับ หรือเพชร เก้า ล้านสิทธิ์บุญมี นักชกจากเมืองบุรีรัมย์นะครับ การฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัย มวยไทยยิมนะครับ โดยมีเสี่ยโจโจ้ แล้วก็เสี่ยแขก พี เค ดูแลอย่างใกล้ชิดบำรุงถึงไฟนี้ผมมองว่าอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ หมัดเท้าเข่าศอก ฝีมือครบเครื่อง น่าจะเอาอยู่ครับ ฟอร์มหลังของ เก้าพัน ล้านนี่ก็ไปแพ้คะแนนยอดวิทยาศิริลักษณ์มวยไทย เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ แล้วก็ไปแพ้คะแนนเอกธรณินมกรุงเทพธนบุรี ที่เวทีมวยอ้อมน้อยเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะน็อก แท่งทองเพชรมณีรัตน์เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับ ผมมองว่าไฟนี้ทางด้าน เก้าพัน ล้าน พี เค แสนชัย มวยไทยยิม มาเกิดแน่นอนนะครับ จัดไปให้เสียครับ คู่ที่หกในรายการผมออกไปที่ทางด้าน เก้าพัน ล้าน พี เค แสนชัย มวยไทยยิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่เจ็ดในรายการนะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์หรือเขี้ยวพยัคฆ์มรัตนบัณฑิตนะครับ นักชกจากสมุทรปราการครับ วันนี้เจอคู่ปรับเก่าอย่างลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะ หรือลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือลำเล็กศักดิ์ชัยโชตินะครับ ชื่อเก่าวันนี้ได้สามปอนด์ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบสอง มวยคู่นี้นะครับ ผมมองว่าต่อน้ำหนัก สามปอนด์นี่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าเขี้ยวพยัคฆ์นี่ยิ่งกว่ามนุษย์ลูกโป่งครับ สามารถทำได้หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านี่ทำได้หมด แล้วก็วันนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านี่ต่อให้อีกสองปอนด์สามปอนด์นี่ผมมองว่ายังสบายครับ ก็เจอกันมาสี่ครั้งนะครับ ชนะสามแพ้หนึ่งครั้งนะครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องอยู่แล้ว วันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำชัยไปอีกครั้งนะครับ คู่ที่เจ็ดในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ ผมออกไปที่ทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับ ให้ไปอีกห้าดาวครับ จัดไปให้เสียนะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้จัดไปอย่าให้เสียนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัย เว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬา เว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมาย ต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง เล่นง่ายจ่ายจริงครับ ขอท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ